มันมีประเด็นที่กลายเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในโซเชียลนะกรณีของคุณโดมปกรณ์ลัมนะฮะ
ใช่ครับ
หล่อขั้นเทพอดีตนักร้องดังเนี่ยนะพี่โดม
เออ ครับ
คือใน Facebook ของคุณ
ดิวอะ
ดิววีรวัฒน์เนี่ย
ครับ
คุณดิววีรวัฒน์วลัยเสถียรเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ เป็นมหาเศรษฐี
ใช่
ที่ มักจะโพสต์เรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเนี่ยแล้วก็คุณดิวเนี่ยก็จะมักจะโพสต์ภาพ
อา อา
สาวสวยๆสาวเซ็กซี่นะฮะ
ใช่ ลงบนเฟซบุ๊ก ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณดิวก็มีการโพสต์ภาพของน้องจินนี่
อืม รูปเนี้ย รูปนี้เลยครับ
อ่าน้องจินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศลูกสาวของ
ครับ ครับ
คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์
อา ครับ
นะฮะ เป็นภาพน้องจินนี่
อืม
ซึ่งก็ดูแล้วภาพนี้ก็น้องก็ดูน่ารักนะฮะโอ้แสงตกกระทบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ เออ
อ่ะทีนี้คุณดิวก็แบบโพสต์สั้นๆนะบอกว่า
อืม
แม่หน่อยครับ
อา
อ่าเนี่ยเนี่ย
คือแซว แซวเล่น ๆ ขน คุณหญิงหน่อย
เออไปเรียกไปเรียกคุณหญิงหน่อยว่าแม่หน่อยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใชๆ
แหม่นะฮะคือกะแบบแซว
ๆ ครับ เออ
ขอสมัครเป็นลูกเขยอะไรอย่างงี้ป่ะนะ
ครับ
อ่ะทีนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่
อา
อันนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเนี่ย เออก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์อะไรเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเพจของคุณหญิงสุดารัตน์
ครับ อืม ครับ
ก็เข้าไปคอมเมนต์
ใช่
แนะนำ แนะนำตัวว่าเนี่ยเอ่อพรรค
เออ กา
พรรคไทยสร้างไทย
เออ ครับ
เอ่อหมายเลขอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ หนึ่งในนั้นฮะคุณผู้ชมฮะ
เออ
คนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะฮะก็มีพี่โดมปกรณ์ลัมของเราเนี่ยนะ
ครับ นี่เลยคอมเมนต์แบบนี้เออ
หล่อขั้นเทพเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออนะครับเข้าไปคอมเมนต์ด้วย
ใช่
พี่โดมเนี่ยคอมเมนต์แบบ hardcore เลยนะ
อ่านออกอากาศไม่ได้นะครับ
เหรออ่านไม่ได้เหรอชิน
ไม่ได้พี่
นี่ผมกะจะอ่านเลยนะเนี่ย
<chuckles> อย่า ๆ ๆ เออ
คุณโดมเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยดูไปดูมา
ครับ อืม
เริ่ม
ครับ
นะฮะเริ่ม งอเอียยอเงียนไม่เอกนะฮะ
อืม
แล้วนะ
ครับ
เฮียเออประมาณนี้นะ
อืมประมาณนี้ๆครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้ว นะฮะปรากฏว่าโอ้โหคนเข้าไปแบบ
ครับ อืม
เข้าไปเบรกพี่โดมกันใหญ่
เออ
คุณดิวต้นโพสต์เองก็เข้าไปเบรกพี่โดมบอก
ใจเย็นเฮียเออใจเย็นเฮีย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเฮีย เออนะครับ
เออ
นี่นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเนี่ยทัวร์ไปลงฮะ
สนั่นเลย
ทัวร์ไปลงคุณโดม
ครับ
นะครับบอกว่าเฮ้ยอันนี้พี่โดมพิมพ์เองปะเนี่ย
อืม
หรือใครพิมพ์หรือยังไง
คือผมเห็นเม้นต์เนี้ย
บางคนแบบไม่อยากจะเชื่อสายตา
เออ เห็น เห็นครั้งแรกผมก็ตกใจ
ครับ
ผมคิดว่า เฮ้ย เฟซของคุณโดมจริง ๆ หรือเปล่า
เออ
ที่ไปพิมพ์เนี่ย
หรือแอดมิน
เออ ผมตกใจเหมือนกันนะเมื่อวานเนี้ย
เออหรือว่าเนี่ยบางคนก็เดานะบอกว่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ยหรือว่าแอดมินลืมสลับ account
นั่นน่ะสิครับ
เออปกติเนี่ยเล่นพวก account หลุม account แบบไม่มีตัวตนแล้วก็ลืมสลับ
เออใช่ ใช่
เอา account พี่โดมมาพิมพ์ป่ะเนี่ย
เออ
นะฮะ
นะครับ ตกใจ
ปรากฏสรุปแล้วพี่โดมพิมพ์เองครับ
ครับ เออ
พี่โดมยอมรับแล้วนะฮะ
คือคือช็อกคือคือตอนแรกแกก็งงๆหน่อยตอนสายๆอ่ะพี่จง
ครับ เออ
แกมาโพสต์ว่าแกเนี่ยไม่ได้พิมพ์
ครับ
แกไม่ได้เม้นไอ้โพสต์แรกเลยนะแรกสุดเลยนะ
เน่เน่เน่ อ่าเน่
อันเนี้ยแรกสุด
สำหรับที่มีคอมเมนต์ผมในเพจคุณดิวผมไม่ได้โพสต์นะครับแต่อยากขอโทษ
เออ เออ ครับ
ต้องหาตัวก่อนว่าใครโพสต์
เออ
อ่า
นี่นี่ใช้เวลาหาตัวน่าจะประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
ครับ
<laughs> ผมดูอยู่ตอนเช้าประมาณสองชั่วโมงจริง
เออ ต่อมาคุณโดมฮะ
ครับ
พี่พี่โดมอัดคลิปขอโทษน้องจินนี่
คลิปนี้เลย
ก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับ
โดยยอมรับ บอกว่าหลังจากที่ได้ไล่เรียงสอบถามแอดมินทั้งเจ็ดคนแล้ว
หลังจากไปไล่เลียงไทำลาย โทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมี
ครับ
คาดว่าน่าจะเป็นตัวของผมเองนั่นแหละ
คนนะครับ ก็ ทราบ
อืม
ที่เป็นคนไปคอมเมนต์โอ้โหเนี่ยนะ
เรื่องมาแล้วว่า จริงๆแล้วอ่ะ
เออเออเออ
เนื่องจากเมื่อคืนมีงานสังสรรค์กินเลี้ยงปีใหม่
ครับ
และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยผู้หญิงในภาพเนี่ยเป็นใคร
อืม
ปกติเนี่ยผมกับคุณดิวเนี่ยก็จะโพสต์แซวสาวๆกันอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
แต่ยอมรับว่าคอมเมนต์
กับผม
ที่ไปคอมเมนต์ครั้งนี้
ครับ
มันก็เป็นคำที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าผมเนี่ยก็ดื่มไปมันก็เมาแบบกึ่มๆอ่าเดี๋ยวลองฟังพี่โดมชี้แจงหน่อย
อืม ครับ อ่ากึ่มกึ่ม
รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับหลังจากไปไล่เลียงไทำลายโทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมีอยู่เจ็ดคนนะครับก็ทราบเรื่องมาแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะน่าจะเป็นผมเองนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มีการกินเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็ผมเนี่ยไม่ทราบเลยว่าน้องผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใครและบวกกับผมกับทางดิวเนี่ยเราจะโพสต์นะครับแซวกันเรื่องภาพที่ทางทางพี่ดิวแกโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสาวๆแกก็จะชอบโพสต์รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมก็ไปโพสต์ในรูปนั้นแต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ผมว่าไม่ได้เลยไม่เหมาะสมเลยก็อาจจะเพราะเรากึ่มๆแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับแต่พอตอนหลังมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึกตกใจมากนะครับแล้วก็ต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าอย่าไปดึงผมไปเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรเลยเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะครับผมเป็นนักร้องนะครับเป็นศิลปินคนทำงานวงการบันเทิงมันคือคนละเรื่องเลยมันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงท่านนี้เขาคือใครนะครับก็อยากจะใช้คลิปนี้นะครับชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับก็น่าจะเคลียร์นะครับส่วนทางผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับมาติดต่อนะครับไปทางคุณหญิงนะครับและอยากจะขอโทษแกด้วยนะครับที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้ครับผม
เนี่ยพี่จง
อ่า
ผม
ครับ
ผมจับไทม์ไลน์ได้คลิปนี้น่าจะเป็นสักบ่ายโมง
อยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับ
ครับ
เออบ่าย
ก็อยากจะขอโทษ
อืม
โมงนะฮะที่ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นคนเม้น
ก่อนเลยนะครับ หลังจากไปไล่เลียง
คอม
ครับ
ไทม์ไลน์
เมนต์ไป
เอ่อบอกว่าเนี่ยก็เอ่อปกติก็แซวกันเรื่องผู้หญิงกับคุณดิว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่รู้จักน้องจินนี่ว่าเป็นใครไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองก็เลยไม่ได้รู้จักนะฮะ
อืมใช่ อ่าครับ
เออแต่หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าเนี่ยคือต่อให้ไม่ได้เป็นน้องจินนี่นะฮะไม่ได้เป็นลูกสาวนักการเมืองเนี่ย
ครับ อืม
ต่อให้เป็น
ผู้หญิงคนไหนก็ตาม
ผู้หญิงปกติทั่วไปอ่ะพี่โดมก็ไม่น่าจะใช้คำพูดประมาณนี้
ครับ ใช่
อ่าแต่ว่าเอาล่ะผมว่าทัวร์ก็ไปลงแกเยอะแล้วทีนี้มาดูทางฝ่ายของน้องจินนี่บ้างนะฮะก็บอกว่าเนี่ย
ครับ อืม
รู้สึกเสียใจผิดหวังนะฮะที่ปัจจุบันสังคมยังมีชุดความคิดในการกระทำที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงหรือให้เกียรติผู้อื่นนะฮะ แล้วก็บอกว่านะฮะตัวเองเนี่ยทำงานการเมืองไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแง่บวกแง่ลบอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องความคิดเห็นทางการเมืองแต่มันเป็นเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยขอออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและผู้หญิงทุกคนนะฮะเพื่อยืนยันว่าการสื่อสารที่ละเมิดและคุกคามทางเพศเช่นนี้ก็ไม่ควรที่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมนะครับ คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยในฐานะแม่นะฮะก็ได้โพสต์เช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ก็บอกว่าขอแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นต่อกรณีการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นกับลูกสาว แม้ในช่วงนี้สภาพร่างกายตัวเองจะไม่แข็งแรงนักแต่จะนิ่งเฉยไม่ได้นะฮะ แม่เจ็บป่วยลูกก็ไปช่วยทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้พรรคและเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยความตั้งใจแต่กลับเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็ต้องออกมาลุกขึ้นมาทำหน้าที่แม่ปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวนะครับ แล้วก็บอกนะฮะบอกว่าเนี่ย การแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องล้อเล่นแต่เป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมทางเพศเข้าข่ายการกระทำละเมิดต่อกฎหมายนะครับ
ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ
อืม
ปรากฏว่าทางทีมทนายความของ
พรรค
พรรคไทยสร้างไทยนะฮะ
ใช่ครับ
เขาก็ไปแจ้งความเอาผิดคุณโดมปกรณ์ลัมแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยคุณโดมเนี่ยนะ
ครับ
น่าจะเป็นคนแรกของประเทศเลย
เออ เป็นตำนานสืบไปบอกแบบนี้
ที่ ถูกแจ้งความเอาผิด
ครับ
ตามพรบคุกคามทางเพศ
เออประเดิม
ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่
ใช่ครับ
เพิ่งจะมีผลบังคับใช้
อืม
นะครับ พรบคุกคามทางเพศเนี่ยกฎหมายใหม่เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ คือถ้าเข้าข่ายคุกคามทางเพศเนี่ยไม่ถึงขั้นกระทำอนาจารก็จริงนะ
ครับ
เขาถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
อืม
แม้กระทั่งไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวนะ
ก็มีความผิดแล้ว
เออแต่การแสดงออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายวาจาหรือเสียงที่ส่อไปในทางเพศแม้กระทั่งจ้องมองแทะโลมด้วยสายตา
อันนี้ก็มีความผิด
ตามรังควานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มีความผิด
เออ
ถ้านะฮะกรณีทั่วไปนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นอนาจารเนี่ยนะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีการทำผิดซ้ำๆหรือกรณีรุนแรงกว่านี้โทษมันก็จะหนักกว่านี้อีก
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยทางทีมทนายความ ฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยสร้างไทยบอกนะฮะบอกว่าการกระทำของพี่โดมเนี่ย
อืม อืม
มันผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
มันผิดทั้งพรบคุกคามทางเพศ
ครับ
ที่ประกาศใช้วันนี้เป็นวันแรก
อืม
และคุณโดมปกรณ์ลัมน่าจะเป็นคนแรกเลยนะ
ครับ
ที่ถูกแจ้งความตามความผิดพรบคุกคามทางเพศ
อืม ครับ
กฎหมายใหม่ประเดิมกับพี่โดมฮะ
เออ
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองฟังหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ครับ
มาริสา สอเสือ
ในวันนี้ครับทางคุณจินนี่นะครับ และครอบครัว รวมทั้งสมาชิกพรรค เห็นว่าในสิ่งที่การกระทำของคุณลำหรือโดมปกรณ์ลำนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำในวันนี้นะครับที่เรามาแจ้งความร้องทุกข์เนี่ย เพื่อปกป้องสิทธิของสตรีเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะต้องตระหนัก โดยเฉพาะผู้ที่กระทำนั้น นะครับซึ่ง ในสิ่งที่ว่าคุณโดมปกรณ์ลำ ได้ให้การให้สัมภาษณ์นะครับล่าสุดเนี่ย ยอมรับในสิ่งว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ โพสต์ตอบ ไปนอกจากปกป้องคุณจินนี่แล้วไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ นะครับไปเกิดกับ ผู้หญิงคนใดคนหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจึงมาใช้สิทธิ์ในการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย ครับผม
อืม
ในวันนี้ครับทาง
อ่ะนี่คุณผู้ชมฮะ
ครับ
คุณจินนี่
ก็ เดี๋ยวเราดูนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้จะจบลงยังไง
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อืม
เออแต่ก็ถือเป็นบทเรียน
อืม
กรณี ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องแซวกันแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่
นี่เขาเป็น คดีความกันแล้ว
อา
แจ้งความตามกฎหมายใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่ะ